สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงความรักนะคะครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนสิงหาคมของชาวธาตุลมนะคะชาวธาตุลมได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะได้แก่มิถุนค่ะตุลแล้วก็กุมนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนตุลกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะไม่ว่าคุณและเขาจะอยู่ในสถานะใดขอแค่มีคนให้คิดถึงก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะอ่ะเรามาดูแรนดอมนี้กันว่าจะเป็นของใครในชาวธาตุลมนะอ่ะไปดูกัน ก่อนอื่นเราไปดูรูปแบบความสัมพันธ์กันก่อน รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ มี strength ขึ้น หกไม้ เจ็ด เจ็ด เหรียญ ชาวธาตุลม บางท่านดีลกับชาวธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนูได้นะคะมีดินนิดนึงเนาะ พฤษภกัน อืมแล้วก็มีชาวพิจิกได้นะคะหลักๆสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ บางท่านเหมือนอยู่ในช่วงที่ความสัมพันธ์มีการเว้นระยะห่างนะคะเว้นระยะห่างส่วนหนึ่งมันมาจากการที่ต่างคนต่างไปโฟกัสใน ในความรับผิดชอบของตัวเองอะเหมือนในเวลาเนี้ยเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรเรารู้ว่าเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรในชีวิตบ้างมีงานมีเงินมีครอบครัวมีอะไรเงี้ยที่มีความรู้สึกว่ามันมันสำคัญ มากกว่าเรื่องของความรัก มันต้องไปทำตอนนี้เลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบเป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคน เรากับเขาจำต้องแยกจำต้องห่างกัน แล้วก็เหมือนช่วงจังหวะที่ เชื่อว่าในวันหนึ่งข้างหน้านะคะถ้าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มัน ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองได้ครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วอะ มันดีขึ้นแล้วสถานการณ์รอบตัวดีขึ้นแล้วโอกาสที่จะกลับมาคุยกันใหม่โอกาสที่จะกลับมาหากันใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ นะคะ ในเคสหนึ่งสามารถหมายถึงเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันได้ด้วยนะจากที่เห็นนะคะ มีเรื่องราวของการดูแลซึ่งกันและกันเรื่องราวของการที่เมื่อคนใดคนหนึ่งล้มอีกคนหนึ่งก็จะพยุงขึ้นมานะคะพยายามทำให้ support พยายามทำให้เป็นไปได้ในหลายๆด้านในหลายๆอย่างเพราะคาดหวังว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความดีตรงนี้แหละนะคะที่จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดได้ อืม ประมาณนี้ก่อน เป็นได้สองกรณีลองดูนะคะ ถ้าใช่ ดูต่อนะ ถ้าไม่ใช่เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกัน <laughs> ขอไพ่ความรู้สึกของคุณค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธาตุลม คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ ขอไพ่หน่อย มีสี่ถ้วย เจ็ดเหรียญ World Knight ถือเหรียญ เก้าเหรียญ แล้วก็ King ถือเหรียญ จริง เหมือนมีคนที่มีความรู้สึกว่า ในเวลานี้ควรไปโฟกัสกับความมั่นคงใน ในชีวิตตัวเองก่อนมากกว่าเรื่อง เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะนะ เดี๋ยวค่อยๆลองปรับ อืม ไพ่เขาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุลมคนคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขอไพ่หน่อย มี Lovers ขึ้น สามถ้วย หกไม้ Empress เจ็ดไม้ แล้วก็ Emperor ขอขยับนิดนึง ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน จากที่เห็นนะชาวธาตุลม อืม มืดไปมา อ่ะ ประมาณนี้กำลังดี ชาวธาตุลมตัวคุณเองรู้สึก ถึงความสัมพันธ์นี้แบบ คนคนนี้เนี่ยนะ เขาน่าจะเป็นคนที่ทำให้ตัวเรา ค่อนข้าง ต้องคิดทบทวน ตัวเองอยู่เรื่อยๆ ในเวลานี้มันสามารถหมายถึงตัวเราเป็นคนที่ไม่ได้สนอกสนใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรได้ ไม่ใช่แค่กับคนนี้นะ ขออ่านในเคสแรกก่อน ไม่ใช่แค่กับคนนี้นะ แต่สามารถหมายถึงคนอื่นๆด้วย คือคุณไม่ได้ concentrate ที่เรื่องของความสัมพันธ์เลย คุณโฟกัสไปที่เรื่องของการทำงานหาเงินความมั่นคง อย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย มันเป็นเคสแบบนี้ ซึ่งไม่ว่ามีใครจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้น จากหน้าไพ่เนี่ยพี่ขออ่านซ้ายกับขวาเลยนะ อันนี้คือขออ่านฝั่งลองอ่านฝั่งซ้ายดูก่อนว่าเหมือนประมาณว่า สนใจแต่งานดูแลแต่ตัวเอง แล้วก็เลือกความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งมาก่อนอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของเขาหรือเรื่องของคนอื่นใดๆจะเข้ามาไม่ได้สนใจอ่ะ ขอแค่ความมั่นคงในชีวิตในเวลานี้ที่มีมาก่อน อันเนี้ยถ้าตัวเราเป็นอย่างนี้มันก็คือตัวเรา แต่เคสหนึ่งมันสามารถไปถึงการที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่มีวี่แววว่าจะสละโสดได้เลย อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าเขาดูเป็นคนที่ไม่ว่าจะหยิบยื่นอะไรไปให้ก็ไม่เอาสักอย่างอะไรเงี้ย ไม่เอาไม่สนใจ ดูเป็นคนที่บ้างาน ไม่มีเวลาให้ ไม่เล่นมุกไม่อะไรกับเราด้วยเลย น่าจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีแรงเฉื่อยในการพัฒนาความสัมพันธ์มาก หลักปีอะไรเงี้ย ถ้าทักแชททักไลน์ไปอะไรเงี้ย ก็แบบรอไปเถอะไม่ตอบหรอก ไม่ตอบง่ายๆอะไรเงี้ย เห็นออนก็จริงอะ แต่ก็ไม่ตอบอะ อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ ซึ่งเนี่ยคือฝั่งซ้ายกับขวาเลยอย่างที่พี่อ่านนะคะ แต่ในส่วนของทางตัวเขาที่รู้สึกเกี่ยวกับตัวเราเนี่ย ถ้าเป็นอย่างในโหมดที่ถ้าคุณเหมือนอยู่ในเคสแรกอะที่คุณไม่ได้สนอกสนใจใดๆเลยในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเขามองว่าคุณหายไปพัฒนาตัวเองอะ คุณหายไปพัฒนาตัวเอง คุณหายไปใช้ชีวิตทำให้ตัวเองดีขึ้น คุณดูเป็นคนที่เหมือนแบบสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็คัดคนที่จะเข้าไปในชีวิตด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใครก็จะเดิน งงๆเข้าไปในชีวิตคุณได้รวมถึงตัวเขาด้วย ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เนี่ย นอกเหนือจากการที่เขามีความรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์น่าดึงดูดแล้วอะ มันคือการที่เขารู้สึกว่าถ้าถ้าคุณสามารถมีเสน่ห์ดึงดูดเขาได้ คุณก็น่าจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนอื่นได้เช่นกัน คุณนึกออกไหม มันเป็นอารมณ์แบบนี้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในแพชชั่นแรกในโหมดแรกที่พี่พูดหรือเปล่า คือโหมดที่สนใจแต่ตัวเอง ดูแลแต่ตัวเอง ไม่สนใจความรักความสัมพันธ์อะไรไม่เอาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันคือสภาวะที่เขาสัมผัสได้ มันอาจจะเหมือน มันเป็นพลังงานที่เราไม่ได้เอาพลังงานของตัวเองไปอยู่ที่เขาอ่ะ เขาจะรู้ เออ เขาจะรู้ เขาจะรู้ เขาจะสัมผัสได้เหมือนง่ายๆ ถ้าแบบง่ายๆ เวลาที่เรานั่ง นั่งอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเงี้ย แล้วเราแอบมองใครอ่ะ คนที่แอบมองเขาก็รู้เหมือนกัน ถูกปะ เรายังรู้เลย ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ ใน ในความรักก็เช่นกัน ในเรื่องของพลังงานคนที่อยู่ดีๆ เหมือนเคยได้รับพลังงานแน่นๆ รู้สึกเหมือนคิดถึงแล้วอึดอัดหรือนู่นนี่นั่นเลย กลายเป็นพลังงานมวลเนี้ยมันหายไปอ่ะ เขารู้นะ อืม คราวนี้เนี่ย ในบางเคสเนี่ย อาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นกันทางโซเชียลด้วย อย่างเห็นได้ชัด เขายิ่งมีความรู้สึกว่าเข้าถึงคุณได้ยากยาก ยากเลย อ่ะ เรามาเคสที่สอง เคสที่สองคือการที่เรามองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่สละโสดได้ยาก ดูเป็นคนที่สนอกสนใจแต่ในเรื่องการงาน การเงิน โดยที่เหมือนแบบ ดูแบบเราเล่นมุกไหน เราทำอะไรก็ดูเข้าไม่ถึงเขาสักทีอะไรเงี้ยนะคะ จากในตรงเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายเนี่ย คนคนนี้เขาก็มีความรู้สึกดีกับเราเช่นกัน เขารู้ว่าการที่เราเข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ย โดยที่มันชัดเจนว่าไม่ใช่แนวเพื่อนอะ อ่ะ เป็นแนวคนรัก เป็นแนว เป็นแนวความสัมพันธ์ที่มีจิตมีใจให้กันเนี่ยนะ เขารู้แหละว่าคุณน่าจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่เขา แต่เขาก็กำลังมองหาคนที่ดีที่สุดในบรรดาหลายๆคนที่เข้ามา เขาต้องการคนที่ดีที่สุด ดีที่สุดในที่นี้ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการดูแล จากไพ่ที่ขึ้น เขาต้องการคนที่ค่อนข้างลักชัวรี่ ค่อนข้างเป็นหน้าเป็นตา ค่อนข้างเป็นคนที่เรียกว่าถ้าเหมือนแบบแนะนำตัวมาหรืออะไรมาสอบถามใครถามมาก็สามารถแบบพูดได้เต็มปากอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนขี้อวดในระดับหนึ่งนะ คนคนนี้จากที่เห็นนะคะ เขาต้องการคนที่คู่ควรกับเขาจริงๆอ่ะ Empress Emperor ขึ้นมาตรงนี้ คัดสรรเฉพาะคนที่เหมาะสม คัดสรรเฉพาะคนที่ดีที่สุด แล้วก็เรียกว่าค่อนข้างเลือกปฏิบัติ แล้วก็เลือกคบคนพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างน้อยๆคุณก็ยังเป็นคนที่เข้าข่ายนะ ยังอยู่ในจุดที่เข้ารอบ ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ตกรอบ ถ้ามาในเคสที่สองนะ อ่ะ พี่ให้น้ำหนักที่ตรงนี้ละกัน ไปดูกันขอดูการ take action ในความสัมพันธ์หน่อย ตอนนี้เขาจะทำอะไร เพราะเราดูกัน สองอาทิตย์ครั้งเนาะคลิปนี้ การ take action ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะ take action อะไร ในตอนนี้ขอดูก่อน มี lovers ขึ้นนะ หนึ่งถ้วย Chariot The World ดูจากหน้าไพ่ ดูจากหน้าไพ่แล้ว ถ้าเป็นในเคสที่ตัวเราเองเป็นคนที่แบบหลังๆนี่ไม่ค่อยสนอกสนใจเขาเท่าไหร่ค่อนข้างไปโฟกัสกับชีวิตตัวเองเนี่ย บอกเลยว่าการ take action ของเขาคือการเหมือนเชื้อชวน ชักชวน อยากเจอเรา บอกแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์แบบกึ่งๆ ก็กึ่งๆ มีผู้เข้าแข่งขันจริงๆอะ แล้วเขาก็อยาก อยากทำความรู้จักเรามากขึ้น อยากเจอเรามากขึ้น จะมีโอกาสเชิญ มีโอกาสเจอ มีโอกาสที่จะได้ชวน ชวนที่มันมีการเดินทางนะ เป็นการเดินทาง อ่ะ เราเดินทางไปหาเขา เขาเดินทางมาหาเราเพื่อมาเจอกัน เพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้น นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ถ้าเป็นในเคสของ อาการที่เรารู้สึกดีกับเขา ชอบเขา แต่เขาดูปฏิเสธเรา อ่ะ ในช่วงนี้แหละ มันจะมีโอกาสที่จะทำให้มันถึงรอบวนของเราละ <laughs> มันถึงรอบวนของเราละ ที่เขาจะมาเทสเรา ที่เขาจะมาให้โอกาสเรา ที่เขาจะมาชวนเราไปทานข้าว ชวนเราไปทำกิจกรรม ทำให้เรากับเขาได้รู้จักกันมากขึ้น อ่า จากที่เห็นนะคะ รวมถึงในเคสของคนที่ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะ ต่างประเทศต่างจังหวัดอ่ะ มันเหมือนมีเกณฑ์ที่จะได้มีโอกาสมาเจอกันได้ด้วยนะ จะได้หน้าไพ่อ่ะ เพราะฉะนั้นลองดูซิว่าแบบมันเป็นยังไง เออ มันเป็นยังไง แต่เขามาด้วยความรักแหละ จากที่เห็นนะคะ ก็เข้าใจรักนำทางมาก่อนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นลองเปิดใจคุยเป็นกลางๆดูความสัมพันธ์นี้อาจจะพัฒนาได้ในระยะยาวก็ได้นะ อ่ะ ไปดูก่อน อืม สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงคืออะไร ขอไพ่หน่อย สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงคืออะไร คนนี้เขาแพลนมาเจอคุณเนาะ มี The Empress นะคะ มี Hermit Hangman แปดเหรียญ มองว่าความเป็นตัวตนนะ ความเป็นตัวตน ความเอาแต่ใจของคนทั้งคู่ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะคะ สิ่งที่ สิ่งที่เป็นติดตัวมากับเขา สิ่งที่ติดตัวมากับเรา แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ อันนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ สิ่งที่มันมีมาอยู่แล้วอะ เออ สอง ในเรื่องของการที่ต้องทำความเข้าใจบริบทในชีวิตของคนทั้งคู่ ว่าชีวิตของเรากับชีวิตของเขา ในเมื่อชีวิตเรามันยังไม่ได้มีแค่เรื่องความรักเลย ชีวิตเขามันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องความรักเหมือนกัน อืม เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจว่าไม่ว่า สถานการณ์ในความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไร ทุกวันเรายังต้องมีความรับผิดชอบเนาะ ทุกวันเรายังต้องทำงาน ทุกวันเรายังต้องกินข้าว ทุกวันเรายังต้องดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ตัวเราบอกตัวเองว่าทุกวันเราต้องอาบน้ำ ทุกวันเราต้องแปรงฟัน หรืออะไรก็แต่ การที่มีแฟนหรือมีความรักความสัมพันธ์ขึ้นมา มันไม่สามารถไปลดหน้าที่ตรงนี้ได้อะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทำได้มันคือการจัดสรรเวลาให้เป็น แล้วก็ลดทอนในเรื่องของ การที่ทำความเข้าใจว่าการที่มาอยู่ด้วยกันน่ะ มันไม่ใช่แค่คนที่มาชดเชยในช่วงระยะเวลาที่เหงาอ่ะ แต่ว่ามันจะต้องเป็นคนที่เข้ามาเติม เติมความอบอุ่นใจ เติมการดูแลให้ซึ่งกันและกัน การรักกันจะต้องไม่ ไม่ใช่การที่เหมือนแบบอ่อนแอ หรือเหมือนแบบแต่ก่อนเราเคยทำอะไรแบบนี้ด้วยตัวเราได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องมีคนคนนี้ แต่พอเราเริ่มมามีความรักความสัมพันธ์น่ะ อะไรเราก็ต้องพึ่งเขา เราอาจจะใช้ข้ออ้างได้ว่ามันเป็นเรื่องของก็เราอยากใช้เวลากับเขา อ่ะ การอยากใช้เวลากับเขาไม่ผิด แต่มันจะต้องมีการแบ่งให้ได้บนพื้นฐานของข้อตกลงกันว่า ช่วงระยะเวลาไหนที่เราควรจะมีให้กัน พี่เชื่อว่า คนที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วผ่านช่วงและจุดระยะเวลาที่เหมือนแบบดีเบตกันมาแล้วอะในเรื่องของความสัมพันธ์จะเข้าใจที่พูด ค่อยเป็นค่อยไป มันไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอด และการที่เขาไปทำหน้าที่เขา เราไปทำหน้าที่เรามันไม่ได้หมายความว่าไม่ใส่ใจและรักกันน้อยลง อืม นี่แหละสิ่งที่ขึ้นมาบอก ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ จะเป็นอย่างไร ธาตุลม ไนท์ถือเหรียญนะ ควีนถือเหรียญ เห็นปะ ไพ่แบบ งานเงินน่ะซะส่วนใหญ่ อ่า พี่มองว่าคุยกันรู้เรื่อง แล้วมี The Star เป็นตัวมาเติมจิตเติมใจ ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ พี่มองว่าต่างคนก็ยังคงต่างสนใจในภาระหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบนี่แหละ นะคะ อย่างน้อยถ้าผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้ คุณจะเริ่มรู้วิธีในการปฏิบัติ เมื่อได้ความสัมพันธ์มาแล้ว how to ทำอย่างไรให้รักษามันไว้ได้ เขาก็เห็นความสัมพันธ์นี้มีค่า คุณก็เห็นความสัมพันธ์นี้มีค่า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเอง ไปดิวในสิ่งที่ตัวเองเป็นเติมจิตเติมใจให้กันและกันบ้าง ความสัมพันธ์นี้ยังดำเนินหน้าไปต่อกันได้ จากที่เห็นเหมือนคนที่คุยกันรู้เรื่องเลยจากในหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้จะได้มีโอกาสมาเจอกันนะคะ แล้วก็มันเป็นลักษณะของพี่รู้สึกมันคือพลังงานของความสัมพันธ์ของคนที่มีวุฒิภาวะอะ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเลยนะ แต่เป็นคนที่เหมือนแบบมาคุยกัน แล้วก็สามารถที่จะเข้าใจและวางแผนการใช้ชีวิตครอบครัวในระยะยาวได้ มันเป็นการที่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันมาส่งเสริมกันแล้วไพ่ขึ้นมาบอก ถึงแม้จะอายุต่าง ถึงแม้จะมาจากคนละที่ แต่คุณคือพวกเดียวกัน พี่ไม่รู้สิ แล้วคุณจะเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่อง แนวโน้มในอนาคตจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี แล้วก็มีช่วงระยะเวลาหวานๆมาเติมจิตเติมใจให้กันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ น่ารักเฉียวนะ โอเค ไปดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับความรักของชาวธาตุลมกันนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมคะ ขอไพ่หน่อยนะออกมาดีๆ อย่าออกมาหมดสิ ผจญภัย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าการคบกับเขาก็เหมือนการที่ได้ผจญภัยนะ มีเรื่องตื่นเต้นได้ทุกวี่ทุกวัน ในเรื่องการงานก็หาเวลาออกไปพักร้อนบ้าง เพื่อเป็นการพบประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินค่ะ คอสเงินที่สนใจช่วงนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายจากการเดินทางนิดนึง ในเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังการบาดเจ็บในช่วงขา แล้วก็ตกจากที่สูงนิดนึงนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะ ในส่วนของคนโสดที่มีโอกาสผ่านเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่และน่าสนใจ การออกผจญภัยจะทำให้ได้เจอรักแท้นะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะ ของชาวธาตุลมนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment นะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ